สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่พบกับรายการ BKMTH Channel แล้วพบกับ เกมที่มีชื่อว่า Minecraft ในเหงาเดอะซีรีส์นั่นเองนะครับผมอะไรครับกันนี่เรามาอยู่เกม Heist มินิเกมนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นี่นะ ฮ่าฮ่า เหงาเดอะซีรีส์2เราก็จะพยายามที่จะหาเพื่อนมาเล่นด้วย แต่ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับผม เซ็งโอเค เดี๋ยวจะดูว่ามินิเกมของ Hive เราจะเล่นโหมดไหนกันดีนะครับผม Hide and Seek ไหม <laughs> ซ่อนแล้วก็หา ผมว่าน่าสนใจนะ เรามาเล่น Hide ทุย Hide and Seek กันดีกว่าผม มา Join the server ต้องการ 8 ผู้เล่นเพื่อจะทำการ start the game yeah start the game 5 4นะฮะ อะไร พูดอะไรเนี่ยยิ่งดึกยิ่งพูดรู้เรื่องนะเราอ่ะ โทษตัวเอง <laughs> โคตรจะเหงาเนี่ยฮะ ไม่มีเพื่อนเล่นนะคุยคนเดียวอ่ะ ถึงจะพูดอะไรไม่รู้เรื่องก็เถอะ <laughs> โอเคเราเป็นไฟ ไฮนะครับผม โอเค เราเป็นกล่อง คราฟของแล้วตูจะไปอยู่ไหนวะเนี่ย ชิบหายละ มีอะไรแค่หมดเฮ้ยเฮ้ย มันจะเนียนให้ไหมเนี่ย มันสามารถเลื่อนเป็นอะไรได้นี่วะ ไฟไหม เป็นไฟ โอ้โห ยิ่งไม่เนียนใหญ่เลยทีนี้ชิบหายละ ชิบหายแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ย ตายเนี่ยกูเฮ้ยกล่องมันสามารถตีผู้เล่นได้เหรอเนี่ย เฮ้ยจริงปะเนี่ย หล่อเลย เฮ้ย เอ้าไม่เห็นผมวะเนี่ย แล้ววิ่งไล่จับกันนี่มันไม่เรียกการหานี่มันการวิ่งกันไล่จับด้วยเลยเฮ้ย อ้าวคนนู้นทนไม่ไหวครับผมจังหวะนี้นะผมการประจันหน้าระหว่าง คน หา กับคนซ่อนนะฮะ อะไรครับนี่อ๋อโดนตีแล้วหนึ่งดอกเอายังไงสิ เอามาอยู่ใกล้ผมแล้วทีนี้ อะไรกันวันนี้ มันตีกันได้ด้วยเหรอแต่เมื่อกี้ผมเห็นฟังก์ชันไม่เห็นมีตีมันแค่แบบเสกให้มัน มีพวกสิ่งของนี่นะ อ๋อมันเป็นพวกอีโมจิพวก อะไรวะเนี่ย โอ๊ย อุ้ย เอาแล้วเอาแล้วยังไงยังไง เอ้ยเอ้ยระหว่าง ศึกนี้ใครจะรอดใครจะไปครับโอ้ การจูกเนี่ยเรียบร้อยครับแตกหนึ่งครับผม โอ้ปิงเล็กน้อย <laughs> เอาละครับยังไงสิ นี่เจ้านี่กระโดดแบบโคตรจุกแบบจุก master นะผมไล่ไม่ทันนะครับสองคนไล่ไม่ทันนะผมคนที่สามมาเฮ้ยไม่ไล่ไม่ทันยังไงดิยังไงสิ อ้าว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 ยังไงครับเนี่ยยังไงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะผมตอนนี้ผมกำลังเนียนอยู่เว้ย เขายังไม่เห็นผมเลย <laughs> อะไรวะ เอาละเหลือกี่คนวะเนี่ยผู้รอดอีก3คนเหรอเฮ้ยไม่ใช่ดิ8คนเหรอ มันดูไงวะ อ๋อ เดี๋ยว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 ใจนี้นะ เฮ้ยอ๋อผมรู้แล้วทำไมมันถึงตีได้ โอเคเข้าใจละ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวรอให้มันเวลาน้อยกว่านี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปไล่ตีเขา ตอนนี้เขายังไม่เห็นผมอ่ะผมกำลังเนียน เนียนอยู่นะ ใจเย็นนะพวก เฮ้ย อย่าตีผมนะอย่าตีผมอย่าตีผม กำลังเนียนอยู่ <laughs> มันเนียนเนียนได้ไงวะเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย มันเนียนเหรอตรงนี้มันได้เหรอเนี่ยเมื่อกี้เหยียบตรงหัวผมแล้วไปตีอีกบล็อกหนึ่ง ได้เหรอวะ เนี่ยคุณผู้ชมดูมันได้เลยเนี่ยเนี่ย แล้วทำไมมันปิงอย่างนี้ฟ้าจะไปไล่ตีเขายังไงเนี่ย ผมรออีก5 นาทีก่อนค่อยออกไป ไอ้5 วินาทีอะไรล่ะ เอาละมา เจ้าเนี่ยตายไปแล้ว <laughs> Game over ครับผมชนะครับผมฝั่งคนซ่อนชนะเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้โหเป็นฝ่ายหา โอ้ เย้120 วินาทีที่จะให้ฝั่งนู้นนะครับผม ในการซ่อนก่อนนะครับผมแต่ผมว่ามันน่าจะเป็นเหมือนเมื่อกี้แน่เลย อ๋อ
何？お前はもう死んでいる。
หอเฮ้ย มันไล่ตีผมทุกคนมันไล่ตีผม มันไล่ตีผมไอ้พวก ชิเน่ เดี๋ยวชิเน่ ชิเน่ ชิเน่ โอ้โหมันวิ่งไวจัดอะทุกคนมันวิ่งไวมากเลยชิบหายแล้วเพื่อนกูไปไหนหมดเนี่ย ไม่แปลกใจว่าทำไมมันตีเราได้วะโคตรเสียเปรียบเลย ชิเน่ ชิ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 เน่ชิเน่ <laughs> ตายแล้วหนึ่งครับผมเอ้ยตายสองเลยดิ อีกคนนึงมันอยู่ไหนวะเมื่อกี้ เฮ้ย เพื่อนได้จับมันเร็ว มันวิ่งแล้วตี ลุยลุยลุยทำไมมันวิ่งช้ากว่าไอ้พวกนี้วะไอ้พวกนี้มาซื้อบูทมาหรือเปล่าครับผมว่าน่ามันจะมีซื้อน้ำยาบูทวิ่งไวแน่เลย อ้อมอีกเหรอ โดนน้ำแป๊กแป๊ก เฮ้ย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 ตัวนี้ขอได้ไหม ตัวนี้ผมขอได้ป่ะ อ่ะเพื่อนตีเร็วดักไม่ดักแล้วเพื่อน สวยเหลืออีกคนนะ เหลืออีก7กำลังคิดอยู่ว่ามันอยู่ไหนนะครับผมอีก7คนนะฮะเฮ้ยอยู่ในนี้เปล่า เฮ้ย เข้าได้ไหม บอกนึกว่าเข้าได้ถูกไหมมีไว้ทำไมในประตูเนี่ย มีไว้แล้วเข้าไม่ได้จะมีทำแปะอะไรล่ะ หญ้า2บันได2มันต้องอยู่ใกล้นี้หรือเปล่าลองตีมั่วดู ไม่ใช่ หญ้า2บันได2แล้วมันไปแอบตรงไหนวะบันไดเนี่ย มันต้องซ่อนแน่เลย ด้านในนี้มันหากันยังวะเนี่ย ไม่ใช่ไง อีก2คนมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเหลือ1คนแล้วโอเค ทีมคราวนี้ทีมฝ่ายหาชนะโอเค โอ้ยหายากเหมือนกันเนี่ยมันแบบมันเนียนแบบเนียนมากเลยมันเป็นพิกเซลด้วยแล้วมันก็เนียนไปด้วยอะไรครับเนี่ย มาครับผมเกม3กันนะผมเดี๋ยวอันนี้ map หมู่บ้านเหรอเนี่ยเชี่ย map แบบไกลมากโอ้โหตูเป็นอะไรวะเนี่ยเป็นหินเหรอ โอเคต้องไปหาที่ซ่อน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  เข้าไม่ได้มันกว้างก็จริงนะผมแต่ว่ามันเข้าไม่ได้ชิบหายแล้ว โอเค อาจจะเนียนนะครับผมอาจจะเนียน <laughs> มันอยู่ตรงมุมดีด้วยเนี่ย ชิบแล้ว มันรู้สึกว่าเห็นอะไรบางอย่าง อยู่ขวาบน อยู่ขวาบน เดี๋ยว เอ็งมันเดินอะไรง่ายๆอย่างเงี้ยเลยเฮ้ยไปแอบดิเฮ้ยมันก็รู้ว่าประตูอยู่ฝั่งเนี้ยเอ้ย เดินจู เฮ้ยถ้าเล่นกับเพื่อนนี่มันแน่เลยแต่ ผมไม่มีคนเล่นด้วยดิ ต้องมาเล่นคนเดียว เอาล่ะ นี่คือการใช้ชีวิตรอดในตาที่3ของผมนะครับว่าเอ้ยตาที่2สิเราเป็นฝ่ายซ่อน2ตาแล้วโอเค ผมชนะ2ตาแล้วโอเค มันจะมี รู้สึกมันจะมีมินิเกมที่น่าสนใจมินิเกมเดี๋ยวรอ เล่นจบตานี้นะผมจะเปลี่ยนมินิเกมไปเล่นอีกมินิเกมเลยนะว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เผื่อทุกคนมาเล่นเดี๋ยวกับผมได้ไง add แบบ add เพื่อนมาอย่างเงี้ยเนี่ยพิมพ์ชื่อผมเจออะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะ ไอ้นี่มีดาบไว้ตีเนี่ยเพื่อแบบให้ไม่ให้พวกนี้อ่ะมาตีใกล้เราไอ้เนี่ยตีแล้วมันก็กระเด้งนะกระเด้งเหมือนที่ผมโดนเมื่อกี้แม่งเดินมาได้ตีผมเฉยเลยเช่ ยังเถื่อน นี่เป็นการ Hide and Seek แบบรูปแบบใหม่เลยเนี่ย ตกใจหมดหัวจะเห็นแล้ว โอเคเหลือเวลา2 นาทีนะผมจะรอดไหมตานี้ ไอ้หมอนี่มันไล่ตีแล้ว เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นๆครับ อย่ามายุ่งโต อย่ามายุ่งกับโต อ๋อ อย่าโอ้ไม่รอด <laughs> โอ้ลิเช่ไม่รอด เอ้าคือเราตายแล้วก็สามารถเป็นฝ่าย hunter ได้เหรอโอ้โคตรโกงไอ้นี่มันโกงมากโกงมากเลย ช่างแม่งโคตรจะเนียน นี่มันเป็นตาช่างกี่ตัววะเนี่ย อ่ะไม่ใช่ แล้วไป เฮ้ยจาน นั่นน่ะจานลุยลุยผมว่าแพ้แน่เลยเนี่ย โอ้อุตส่าห์จะเนียนไม่เนียนหรอ เดินมาใจเอ๋ผมพอดีไงตาย อยากจะมา อยากจะเบอร์ ใครวิ่งทันแล้วเฮ้ยมันไปไหนแล้ววะโอ้โหไม่ทันแล้ว เกมผมเรียบร้อย อะไรวะ นึกว่าจะมีเนียนเมื่อกี้โอเค เรากลับมาที่ world หลักกันนะผมหน้าหลักเรามาดูกันว่าจะเล่นอะไรกันต่อดีนะServer Games เล่น Server Game กันไหม Server Game ดีกว่านะฮะ Duo Team ดีกว่าโอเค Server Game มันต้องเล่นเป็น Duo สิมันถ้ามี4คนก็จะเป็น Battleground ใช่ไหม เดี๋ยวแล้วฉันทำไมมีฉันมีคนเดียวเนี่ย จริงปะเนี่ยมีคนเดียวเหรอ เฮ้ย What the โอเค 10/24 แล้ว มันเล่นดูโอกัน <laughs> เอ้ย เอ้ยอะ Sorry นะครับเราก็ต้องมารอคนอีก2คนเพื่อเริ่มรอที่เกมจะเริ่มสตาร์ทนะครับ มา อยากจะรู้ว่าเกมมินิเกมอันนี้เป็นยังไงนะฮะ
20 minutes later.
ออกทำไมอ่ะอีก4คนเองอ่ะโอ้ยเอานะครับก็ขอจบในการเพียงเท่านี้นะผมใน <laughs> Minecraft The เหงา The Series นะครับผม part 2นะครับผมแล้วคิดจะเล่นเกมแบบเมื่อกี้นะผมแต่ว่า รอนานมากเพราะว่าคนไม่เล่นนะครับผมช่วงนี้ตอนนี้ผมก็เล่นแค่เป็นตอนกลางคืนก็เลยทำให้คนมันไม่ค่อยเล่นเยอะนะผมต้องขออภัยตรงนี้นะเพราะว่าตอนนี้ผมยัง ไม่ค่อยว่างในการทำคลิปเท่าไหร่เพราะว่าผมยังทำอยู่กะดึกนะครับผมก็ทำงานนะทำงานทั่วไปนะผมถ้าใครอยากจะดู เพิ่มเติมหรืออะไรคอมเมนต์บอกได้นะผมก็สำหรับนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมนะครับ BKMTH Channel นะครับผมเป็นน้องใหม่ที่ ทำยูทูบเบอร์นะผมก็ อาจจะพูดผิดพลาดบ้างนะผมอยากจะขอโทษตรงนี้ด้วยนะครับผมจะปรับปรุงตัวเองให้มันดีที่สุดอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์กดไลค์ด้วยผมมากครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้า